สวัสดี เอฟ ซี เฮอสวัสดีครับ วันนี้บังหมัดก็เข้าป่าเหมือนเดิมไหมสิ มาหาบอลนี่แหละ บังหมัดจะหาของที่หาได้นะ เอฟ ซี นะ หาบอลนี่แหละ เพราะถ้าบังหมัดไปเอาตะกร้อมันก็ไม่ได้เพราะบังหมัดหาบอลรวย มาดูกันว่าวันนี้บังหมัดจะได้บอลด่างสักต้นไหมนะ เอฟ ซี นะ นี่ตอนนี้ เห็นไหม เอฟ ซี บอลเพียบ ว่าจะมีไหมสักต้นบอลด่างๆนี้ น่าจะเป็นหูช้างใหญ่นะ เอฟ ซี นะซึ่งมันใหญ่มาก โอเคทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิป ของบังหมัดคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระตุ้งกระติ้งให้บังหมัดด้วยทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้บังหมัดนี่แหละ ก็กราบขอขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ด้วยที่กดหัวใจ กดหัวใจไม่ใช่ที่บังหมัดไม่ใช่ TikTok ที่กดไลค์ที่กดแชร์ที่กดกระดิ่งให้โอเคแล้วมารับชมกันเลยว่าบังหมัดจะหาได้ไหม บอนกระดาษยักษ์แบบนี้แบบด่างนะ มาดูกันเดี๋ยวมาจะพาไปชม แล้วมาก็ได้หันมาเจอ ต้นกล้วยทุกคนซึ่งลายสวยมาก นี่ทุกคน สวยลายสวยจริง มาขอดูก่อนแป๊บหนึ่ง ก้านแดง ซึ่งเจอบอนนะ ไม่ใช่เจอบอนนะเจอกล้วย <coughs> มาดูต้นก่อนทุกคน ต้นก็ไม่ด่างนะทุกคนแต่ลายเยอะมากทุกคน เห็นกันไหม ซึ่ง สวยใช้ได้ แต่มันมาหาบอน มาก็เห็นไป เลือกหันไปเห็นลายหน่อยๆบอนนี้ มีลายด้วยสีนี่ มาให้ดู ลายอะไรไม่รู้ด่างไหมแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ก็เรียกว่าด่างไหมทุกคน คอมเมนต์มาดู นี่ แล้วก็นี่อีกหนึ่งใบนะ แต่อันนี้ สวยทุกคนอันนี้อันนี้ สวยมาก ดูลาย อะไร สุดยอด
โอ้โห
มาเจอกล้วยด่างมั้ยเนี่ย ลายเสือพลาน กล้วยด่างลายเสือพลาน อยู่นี้
เดี๋ยวเราไปที่ใหม่ทุกคนมาว่าเจออะไร
เราก็ได้เดินเข้ามาลึกมาหน่อยนะทุกคน เพื่อจะมาดูต้นนี้เห็นมันอยู่แปลกๆนะทุกคนนะ นี่ทุกคน แบบนี้เขาเรียกว่าด่างไหมไม่รู้ ให้ดูก่อน นี่ทุกคน
กล้วยเลยมา
กล้วย นะ สวยเนี่ยดู นี่ทุกคน
มาเรากล้วย
ด่างไม้แบบนี้
โอ้โหสวยจริง
สวยเนี่ยดูลายเยอะมาก ด่างไม้แบบนี้นะ เอฟ ซี นะ แล้วมันก็ได้
เดิน
เจอลูกของมันซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้นะทุกคน
เดี๋ยวร้อย แล้วขนนกนี่ไม่ใช่มั้ย
อันนี้ก็ไม่รู้ว่า
ไม่ใช่เหรอ
มันจะด่างไม่ใช่น่าจะเป็นเชื้อโรคนะทุกคน น่าจะเป็นเชื้อโรค
บนติดเชือกมา
ใช่
รวยคุณมาขุดแล้วมั้งมาด้วย
ก็มีบ้างนี่นี่ด่างไหมแบบนี้
ดังไหม
ไม่รู้
ต้องถาม เอฟ ซี ด้วย
นั่นแหละผมบอก เอฟ ซี แล้วว่าคอมเมนต์มาดูว่าด่างไหมแบบนี้
ใช่
หมอก็ได้เดินลึกเข้ามา
แล้วมันนี้ดังไหม หมัดนี้ได้ผลไหม
ลึกเข้ามา ไหน
หมดตอนมาแล้ว
ไหน
ไม่รู้
เชื้อโรคไหมอ่ะ
ไม่รู้ทิ้งกันนะ
น่ะ
แมว
น่ะลูกแมงมุมเป็นรังแมงมุมเนี่ย
เรียบร้อย เอฟ ซี มันทำนัง
ใช่
ฉะนั้น เอฟ ซี เออมึงเหยียดเหนื่อยได้คลิปนี้ ตาม
เนี่ยเห็นเห็นหรือยังเอ่อกล้วยนั้นสวยเนาะ
เห็นแล้วไม่เห็นเจอเลย
ลายสวยเนาะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิม
เดี๋ยวหมัดจะ
ตามมาสามสิบปีก็ไม่เคยเจอ
หาหาหานี่นี่
แต่ว่าจะไม่ท้อ
นี่นี่ลายเหลืองไหมนี่
ฮะ
ดูก่อนทุกคน
โอเค
นี่
มึงก็ไปคลิปก่อนดีกว่าเหนื่อย
แบบนี้ลายเลยแล้ว
ฉะนั้นอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและเป็นกระดิ่ง เดี๋ยวพวกมึงอย่าได้ไม่ใน อี พี หน้าขออนุญาตไปก่อน สวัสดีครับ
น่าจะโดนญาติมาอย่างนี้
มันเป็นญาติกันนะ
นะ
ญาติมันเยอะนะ
ใช่
บังหมัด ขอร้องอันทำเดือนละบังหมัด
อ่า
ได้จริงบังหมัด
อะไร
เนี่ย
อ๋อพลูด่างเนี่ย
อ๋อจริงเหรอมันปกติเหรอ
ใช่ใช่ใช่ปกติ มันเป็นพลูด่างมั้งเนี่ยดู
อ๋อใช่ไหมไม่เอาเหรอ
นี่พลูด่าง
นู่นหมัดแล้วมันไม่ดังทั้งหมดนะ
ไม่มันด่างเวลาโดนแดด
อ๋อเออ
นี่ต้นมัน
การ์ตูน
ตรงไหนไม่โดนแดดก็
อ๋อเรียบร้อย
ไม่ด่างทุกคน
ที่ไหนแล้วพ่อมึงอย่าดูสาดีเจอเอง
พลูด่างพลูด่างทุกคนนี่นี่พลูด่าง
นู่นดัง
นี่ก็ด่างเนี่ย ด่างด่างเยอะ
ไม่ไม่ถ่ายถ่ายให้ เอฟ ซี เลยนะ
ใช่ใช่ นี่ทุกคน
ทำเป็นว่าถ่ายบอล อ่านี่มันกลมกลืนใบบอลพอดีมาเลย
นี่ทุกคน ด่างกันไหมไม่รู้
มาเอ็นเจอใบบอลกันนี่บอลดา
ไหน มันไงบังหมัดถามมึงอย่าว่ามันโดนญาติไหมเมื่อกี้นี้ ดูต้น
นี่มา
ดูดู
บอลดา
มาดูต้นนี้กัน
มานี่ นี่ที่เงียบได้เลย
ว่าต้นนี้ด่างไหม
ดูไว้พี่เออนี่แหละของจริง มึงยังไม่หลอกดอกเล็บพี่เออมา
แบบนี้ด่างไหมไม่รู้
นู่นข้างในก็มีอยู่ อือสวยเลยคลิปนี้พี่เออ
นี่คือยอด
เดี๋ยวดูเก็บ
ไอเชี่ยไปละฮิว บังหมาดลองคิดว่าเราจะ
แล้วก็
อย่าดึงตรงนี้
ได้มาเจอตรงนี้นะ
ตรงนี้
ดงเลยทุกคนเป็นดงเลย
มาเอออุตส่าห์ดีเจอ อุตส่าห์ดีเจอ กูด่างแล้วไม่เจอหมากด่างมั่ง
แล้วก็มาเจอแบบนี้ ยังไม่เจอต้นด่างนะซีนะ
เอาไปไปบ้านเรา
ไม่เจอนะ
เนี่ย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 เบิ้ลนะ อุตส่าห์คิดว่าไม่มีใครมาที่หนูรอยก็ถางเกมอยู่แล้ว
นี่ เอฟซี นี่ก็ ใหญ่มากทุกคนนี่ โอ้โห โอเคทุกคนเออสรุปแล้วเราไม่เจอ
มาคลิปก่อนมาคลิปมามาคลิปก่อน
เราไม่เจอเอาเมื่อกี้ จัดการสิ สำหรับคลิปนี้ก็ ยังไม่เจอบอลนะทุกคน
เจตะก็
ตะกร้อก็ไม่เจอ แต่เราเจอบอลยักษ์นี่ทุกคน เดี๋ยวคลิปแป๊บนึง
หมูหน้าปกหน้าปกที่
ช่วย มันจะขึ้นมาบนนี้ก่อนทุกคน
นั่งแล้วก็แพงฟัง โอ้โห
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เอฟ ซี เออเนี่ยมีต้นบอนขนาดนี้ซึ่งมันยักษ์มากขนาดบังหมัดขึ้นมานั่งบนที่สูงแล้วยังสูงกว่ามันเลยมิฉะนั้นคนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บังหมัดด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ
อะไร
สำหรับคลิปนี้บังหมัดขอตัวไปก่อนทุกคนสวัสดี
โอ้โหพระ